ตัวอักษรบอกเส้น grid line สวัสดีค่ะจอยวิศวกรโยธานะคะ ตัวอักษรนะคะก็ใช้ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ บางท่านสะดวกเป็นภาษาไทย บางท่านสะดวกเป็นภาษาอังกฤษแล้วใส่ยังไงนะคะ ปกติแล้วนะคะ ด้านที่เป็นตัวอักษรนะคะจะใช้ในส่วนที่ grid line น้อยกว่า เช่นอะไร เช่นด้านนี้นะคะมีสี่ตัวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ A B C D แต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวเลข เพราะว่า grid line ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เราก็ต้องมีในส่วนของเสาซอยนะคะ เสาแดดอะไรด้วยนะคะ อันนี้ก็ เป็นการใส่นะคะ ตัวเลขเพื่อบ่งบอกว่ามีเส้น grid line อะไรบ้างนะคะ หลักการก็คือเอาตัวเลขใส่ด้านที่มีเสาเยอะกว่านั่นเองนะคะ ฝากติดตามช่องจอยวิศวกรโยธาด้วยนะคะ ฝากกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจเรียนพื้นฐานนะคะ สามารถที่จะทักมาได้นะคะสองเก้าเก้าเรียนไม่มีวันหมดอายุนะคะ สามารถที่จะเข้าไปเรียนได้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลย สวัสดีค่ะ